แฟบ ตำป่าครับผม
แมงวันมากันนั่นแหละ
มาเด้อมากินตำป่า
ท่านที่ตำเลย
ตำป่าครับผม ตำป่าครับตำป่า พริกแห้งครับผม ผงนัว มาเด้อมากินตำป่า น้ำมะขามเปียก
แซ่บ
ปลาร้าปลาร้าแซ่บ
ลองดู
ๆหอยดองหอยดอง อืม ตำป่าครับผม
ร้ายจังนิด
อืม
นี่แม่น้ำตาลนั่น
แล้ว อืมตำป่า
เสร็จแล้ว
อืมตำป่าครับผม
อุ้ยลืมใส่ปูลอง
อืม ว้าฮะ มาเลยครับอืม ผม มาเลยครับ